เนี่ย ยางหลังมันรั่วขี่รถคันเก่ามาแล้วแบบมันรั่ว ฮัลโหลแม่
ว่า
ยางรถหลังรั่วอีกแล้ว
โอ้โห
ยังไปไม่ถึงมงเท่าเลยเนี่ย
อยู่ไหน
อยู่หนองมะเขือ
น้องมะเขือ
เออ ดูมันรั่วยางหลัง
อย่างล่าง
ไม่รู้ด้วยว่ามันเจาะอะไรก็มาดีๆมาก็ไม่ได้ริมถนนมากมากลางเลยเฮ้ยแต่มันแข็งอยู่ หรือว่ามันแฟบวะ
มาดูดีๆ
มันดูยังไงอะมันจะมีรูใช่ปะถ้ารั่ว
เรื่องต้นอ่อนไงมันอ่อนไปแล้ว
มันอ่อนเลยอะ ฮะ
ถ้ามันอ่อนมันก็รู้ว่าแล้ว
แล้วมันรั่วได้ไงอะเข้ามาดีๆอะ
น้องมะเขือแม่ ตรงไหนน้องมะเขือ
อยู่ตรงทางที่ปู่เอายางมาปะเอายางมาเอาแม็กอะ
อย่างไม่
ก็ที่เอาบอกว่าหน้าบ้านไอ้นี่ไงทางเข้าลงไอ้เนี่ยหน้าบ้านแม่เล็กอะ น่ะเลยเอามาหน่อยหนึ่ง
นั่นที่มึงเข้าเลยไม่เลย
เออตอนนั้นก็ถึงเมืองเท่าแล้วแหละ
โอ้ยกระเจ้าจริงหนึ่งเนี่ย
อ้าว ก็ไม่รู้อยู่ตรงไหน ก็ว่ามันยังไม่ถึงเมืองเท่า
ตรงที่ว่าปูมันเอายางปากล่ะ
เออเอายางปะอะไรเอายางรถปะแหละ
เออ
ร้านซ่อมไหนอะ
เมื่อมึงเนี่ยมึงตรงเมื่อเดี๋ยวไปเดินร้านต้ม ตรงโรงเกลือนะ
ตรงโรงเกลือต้องไปอีก
ดูดีๆนะต้นไม้จะเปลี่ยนยางทีนี้มันไม่มียางนะ
เออ
เออเนี่ยลองดูดิว่าปากมันกี่บาทปากไม่ถึง20 บาทบาทไหม
โอเค หนูอยากมาปะยางหลังอะค่ะ แล้วคือเวรกรรมที่อะไรก็ไม่รู้ เครียดจังเลย ไหน ตอนนี้ก็ให้พี่กำลังปะยางอยู่ เนาะ ไม่น่าสนุกอีกแล้วสิ <laughs> อ้าย พี่ค่ะน้องก็บอกว่ามันไม่สามารถเปลี่ยนได้คือมันหลายรูน้องก็เลยต้อง มันไม่สามารถปะได้เพราะมันหลายรูก็เลยต้องเปลี่ยนใหม่ แก ทำไมเวรกรรมมันอยู่ที่ออฟวะคือกูจะไปไหนก็ตามคือกูต้องมีรถเสียรถพังยางรั่วเหยียบตะปูคือแบบอีรถคันเนี้ยมันเก่าก็จริงแต่คือมันแบบ ทำให้กูเสียเงินมันเยอะมากๆเว้ย แอบเหนื่อยนิดหน่อยกับรถคันนี้ โอเคเดี๋ยวยังไงก็ถ่ายให้ดูเรื่อยๆก็คือว่าจะทำคลิป ไปซื้อของที่ตลาดไม่ทำละยางรั่วนี่แหละเป็นคลิปได้โอเค ตอนนี้นะพี่เขาก็กำลังเปลี่ยนยางให้เราใหม่เลย แอบเหนื่อยนิดหน่อยนะ โอ๊ย หาแต่เรื่องเสียเงินเนาะ ซึ่งแบบเหนื่อยนิดหน่อย เสียตังค์อีกแล้ว ทำไมชีวิตกูต้องมาเสียตังค์อะไรกับรถบ่อยกับยางอะไรขนาดนี้วะเนี่ย มาดู แอบมีคนแซว คือมันรู้จักเราไงมันเป็นเด็กโรงเรียนไง แซวได้แซวเลยอุ๊ยเหนียงออกไม่เกลียดมาก ทุกคน ไปละ บ๊ายบาย
ความรักถัดไปคือฉันเอง
ถ้าฟ้าต้องเสียตัว ฟ้าต้องได้เป็นแอร์
Good evening, ladies and gentlemen. Welcome aboard.